สวัสดีจ้า กลับมาพบกับอาจารย์ซันคเณชาพันล้านเย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่ากดหัวใจตรงนี้ก็ได้ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และก็มีสาระนะจ๊ะ อีกสองวันก็ครบแล้วนะคะ ครบเจ็ดวันนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามชมนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันเสาร์ดีกว่าว่าเสาร์ที่นี้ของเดือนกุมภาจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์เพ่งจิตนะคะ เพ่งจิตเพ่งใจมาที่มือให้อาจารย์นะคะ ท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เสาร์ใบแรกจ้า เสาร์ที่สองแหมเสาร์ในตามมาหลายใบเลยนะ เสาร์ที่สาม เสาร์สี่ ห้าเสาร์โห เป็นยันเลยแฮะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ ดวงประจำเดือนกุมภา เดือนประจำเดือนกุมภา ได้แก่ ปุ๊บ โอ้ หนึ่งดาบ ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะจ๊ะ ผ่านพ้นอยู่เนอะ แปดไม้เท้า นานดีอยู่นะจ๊ะ ปุ๊บ ดีเลย ว้าว ความรักยิ่งดีแฮะ ปุ๊บ สิบถ้วย สุดท้าย สุดท้ายเงินขึ้นสบายไหม ปุ๊บ โอ้ สี่เหรียญนะจ๊ะ จากไพ่ชุดนี้นะคะ จากไพ่ชุดนี้นะคะ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ห้าคะแนน ก็ไม่ได้เลวร้ายนะจ๊ะ ออกแนว Lucky in Game Lucky in Love แต่ Money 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 อาจจะดาวลงไปนิดนึง แต่ก็อยู่ในหมวดของการที่คุณรับได้อยู่นะจ๊ะ มาไพ่ตัวแรกเลยจ้า อย่างที่บอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์ Lucky in Game Lucky in Love ก็จริงอยู่ แต่ในลักษณะของเรื่องการลงทุนหรือการเงิน หรือคนที่เกิดวันเสาร์บางท่านอาจจะโดนตัดเรื่องรายได้เกิดขึ้น เช่นหนึ่งคืออะไรเกษียณอายุเงินเดือนอาจจะไม่ได้แล้ว สองอาจจะมีการแบ่งปันหรือว่าบวกอะไรนะปันส่วนไปแล้ว และพอเดือนกุมภาพันธ์ปุ๊บเงินปันส่วนมันได้จบลงไปแล้วนะคะ เขาเรียกว่าซ้ำจนจบงวดแล้วนะคะ หรือสามนะคะ การที่คุณลงทุนอะไรก็ตามนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างสูง กรณีคนเกิดวันเสาร์นะคะ จะเล่นกองทุนหรือเล่นเหรียญบิตคอยน์หรือใดๆก็ตาม ถ้าไพ่สี่เหรียญเกิดขึ้นแล้ว แนะนำบวกไปอีกสี่เดือนนะคะ กุมภามีนาเมษาพฤษภาเดือนพฤษภาเดือนห้าถึงจะค่อยๆลงทุนนะจ๊ะแต่ถ้ารีบร้อนเนี่ยต้องใจเย็นๆดูให้ขาดนะจ๊ะเรื่องการเงินตัดทิ้งไปก่อนเลยนะจ๊ะ ส่วนไพ่หนึ่งดาบนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์จะต้องเรียกความมั่นใจตัวเองเกิดขึ้นนะคะบางทีอาจจะตัดผมใหม่อาจจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพจนบางคนแซวทำให้คุณเสียเซลล์บอกเลยว่า no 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 ไม่ต้องเสีย self นะคะหรือบางคนเป็นตระกูลเซลล์ค้าขายต้นเดือนอาจจะรู้สึกทอนทอนแทงแทงโอ้ใจแปลวไปแล้วสิจ้าอาทิตย์แรกใจแปลวไปแล้วสิคะฮึดกลับมาดึงอารมณ์ตัวเองกลับมาดึงของความรู้สึกตัวเองกลับมาเพราะคุณยังได้ไพ่หนึ่งดาบคือไพ่ของการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงและต้องเรียกความมั่นใจเกิดขึ้นกลับมานะจ๊ะส่วนในเรื่องรักรักใครใครเรื่องสามัคคีเรื่องความแบบโอ้โหหวานเต็มคาราเบลเกิดขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะได้ทั้งไพ่สิบถ้วยและก็ไพ่ The Love นะคะบอกก่อนนะคะว่ากุมภานี้เดือนแห่งความรักคนเกิดวันเสาร์เนี่ยหวานหยดย้อยแต่ละวันคือแบบอืมอิดอาจารย์อิดแล้วอิดแล้วอีกแล้วอิดอิดมดกัดอืมแต่ละวันเนี่ยมดเขากัดนะคะเพราะเห็นความหวานของคนเกิดวันเสาร์นี่ขึ้นตามมากๆใครที่เกิดวันเสาร์นะคะเดือนกุมภานี้มีสิทธิ์ได้สละโสดสูงมากสองคนรักกลับมา take away ถามหาหรือถ้าไม่อยากอ่านหนังสือเล่มเก่าเล่มใหม่ก็จ่อเข้าอยู่ที่คุณอาจจะตัดสินใจว่าเลือกใครกันแน่นะคะสามนะคะถ้าใครรอการตั้งครรภ์บุตรธิดาหรือว่าบุตรชายมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะรวมถึงรวมถึงรวมถึงนะคะครอบครัวจะมีเรื่องดีต่อใจเกิดขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงลักษณะติวพอร์ตนะคะเด็กหรือว่าลูกหลานอาจจะบอกเอ้ยแม่หนูได้มอนี้มอนั้นมหาลัยนี้มหาลัยนั้นก็เป็นได้นะคะ รวมถึงคนที่เกิดวันเสาร์เดือนแห่งความรัก The Love เกิดขึ้นใครที่ไม่เคยกล้าเปิดใจเคียงเคียงเล่นเลยเอ้ยเขาจะเข้ามาไหมเอ้ยเขาจะดีไหมหรือจะเปิดใจรักเขาได้ไหมเปิดได้แล้วจ้ะพี่จ๋าไม่เปิดตอนนี้จะไปเปิดชาติหน้าหรือจ๊ะหืมอายุงานสาวก็ขึ้นแล้วนะไม่ต้องบอกเหนียมอายจ้านะจ๊ะสมัยนี้บอกเลยนะคะว่าด้านได้ไออดนะจ๊ะเป็นหญิงเนี่ยจีบเขาก่อนได้ไม่ติดเป็นชายก็เปิดทางได้ก็ไม่ติดนะคะหรือเป็นผู้ชายเข้าหาผู้หญิงก่อนก็ไม่ติดนะคะแต่ต้องสุภาพบุรุษแล้วก็ต้องสุภาพสตรีกันด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ The Love ความรักดีงามพระรามแปดพระรามเก้ารวมถึงไพ่แปดไม้เท้าอย่างที่บอกว่าเรียกความมั่นใจนะคะเพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าคือไพ่ของการที่คุณมีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศภาพลักษณ์ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงนะจ๊ะภาพลักษณ์ค่อนข้างดีค่อนข้างสูงอย่างที่บอกเลยว่าสมัยนี้ยุคนี้ค้าขายอะไรค่อนข้างยากรีบจัดโปรโมชั่นอัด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 รีบรีบรีบขายนะคะอัดอัดรีบรีบรีบขายนะจ๊ะการเงินอาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ถ้าองค์ประกอบไพ่สี่ใบดี มากๆ ส่วน signature ในการทำบุญนะจ๊ะพี่จ๋า signature ในการทำบุญให้คุณไปไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะจ๊ะ ไปไหว้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใกล้และกุมภานี้ก็อีกไม่กี่เดือนก็สงกรานต์แล้วเราอาจจะไปหาเขาก่อนก็ได้นะจ๊ะ หรือใครคิดที่จะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปตามคำพูดได้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าจะทำให้คุณสมหวังนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะสำหรับดวงที่เกิดวันเสาร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ลงให้ทุกๆวันแล้วนะ ไปกันก่อนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย